บทที่ 3 สายน้ำแห่งชีวิต บ่อน้ำดินเหนียวที่ลึกและกว้างตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางพื้นที่ว่างเปล่าภายในกำแพงมันคือผลงานชิ้นแรกที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างสติปัญญาของมนุษย์และความบ้าคลั่งของเหล่าปีศาจกินคนแต่มันยังคงเป็นเพียงหลุมที่ว่างเปล่าความท้าทายที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น หลานฮวาเรียกประชุมเฉพาะกลุ่มชายฉกรรจ์และผู้มีประสบการณ์อีกครั้งแผนที่ง่ายๆถูกวาดลงบนพื้นดินด้วยเศษไม้นี่คือบ่อน้ำของเราเธอลากเส้นและนั่นคือลำธารเธอชี้ไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนืองานต่อไปของเราคือการลากสายน้ำนั้นมาหาเรา สิ้นคำพูดของเธอความเงียบก็เข้าปกคลุมการขุดบ่อภายในกำแพงนั้นน่าทึ่งก็จริงแต่การขุดร่องน้ำเป็นระยะทางยาวจากนอกกำแพงเข้ามานั้นมันคนละเรื่องกันเลย มันคือการทำงานท่ามกลางดงซอมบี้ ข้าไม่ได้ให้พวกท่านไปขุดเองหลานฮวาพูดดักความคิดของทุกคนหน้าที่ของพวกท่านคือการวางแนว พวกเราต้องการร่องน้ำที่ตรงและมีความลาดเอียงที่เหมาะสมเพื่อให้น้ำไหลมาได้สะดวกที่สุด ส่วนที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแรงงานของข้า แม้จะยังคงหวาดหวั่นแต่ตอนนี้ไม่มีใครคัดค้านความคิดของเธออีกต่อไปพวกเขาเห็นมากับตาแล้วว่าแรงงานของเธอทำงานได้ดีเพียงใด เช้าวันต่อมาชายฉกรรจ์กลุ่มเล็กๆแต่กล้าหาญที่สุดปีนข้ามกำแพงออกไปในช่วงเวลาที่หลานฮวาใช้ซอมบี้กลุ่มหนึ่งสร้างวงล้อมป้องกันให้ห่างๆพวกเขาทำงานแข่งกับเวลาปักหลักไม้และขึงเชือกเป็นเส้นตรงจากริมตลิ่งของลำธารมุ่งหน้ามายังจุดที่กำหนดไว้บนกำแพง เมื่อแนวเขตถูกวางเสร็จสิ้นขบวนแรงงานแห่งความตายก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง จากบนกำแพงหลานฮวาส่งคำสั่งในใจไปยังซอมบี้ราว50ตัวพวกมันเดินเรียงแถวกันไปยังแนวเชือกที่ขึงไว้แล้วเริ่มลงมือขุดดินอย่างพร้อมเพรียงกันภาพที่ปรากฏต่อสายตาชาวบ้านคือร่องลึกที่ค่อยๆยาวขึ้นทีละนิดๆทอดยาวจากกำแพงออกไปสู่ลำธารราวกับมีงูยักษ์ที่มองไม่เห็นกำลังเลื้อยฝากรอยไว้บนผืนดิน สมาธิทั้งหมดของหลานฮวาถูกดึงไปใช้งานจนถึงขีดสุดการควบคุมซอมบี้จำนวนมากให้ทำงานที่ละเอียดอ่อนและต่อเนื่องในระยะไกลเช่นนี้มันสูบพลังจิตของเธอไปอย่างมหาศาลเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นเต็มหน้าผากแต่เธอก็ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง วันแล้ววันเล่าที่การทำงานอันน่าสยดสยองดำเนินไปร่องน้ำค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นจนในที่สุดปลายสุดของร่องน้ำก็จะรกกับริมตลิ่งของลำธาร ถึงเวลาแล้วหลานฮวาตะโกนบอกชาวบ้านที่เฝ้ามองอยู่ด้วยใจจดจ่อ เธอรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายสั่งการไปยังซอมบี้ที่ดูแข็งแรงที่สุดหลายตัวที่ยืนอยู่ตรงปลายร่องน้ำพวกมันพากันกระโจนเข้าใส่ตลิ่งอย่างบ้าคลั่งใช้มือและเล็บที่แข็งราวกับหินทุบและขุดเจาะผนังดินริมลำธารจนพังทลายลง วินาทีนั้นเองสายน้ำสายเล็กๆจากลำธารก็ได้ไหลแทรกซึมเข้ามาในร่องดินที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่มันไหลเอื่อยๆในตอนแรกซึมซับความแห้งแล้งของผืนดินก่อนจะเริ่มมีปริมาณมากขึ้นและไหลเร็วขึ้นเรื่อยๆจากบนกำแพงทุกสายตาจับจ้องไปยังสายน้ำที่กำลังเดินทางมายังหมู่บ้านของตนมันไหลไปตามร่องที่เหล่าปีศาจขุดไว้ผ่านภูมิประเทศที่แห้งแล้งจนกระทั่งมาถึงช่องที่ถูกเจาะไว้ใต้ฐานกำแพง มาแล้ว น้ำมาแล้วเด็กคนหนึ่งร้องตะโกนขึ้นด้วยความดีใจ สายน้ำสายแรกไหลทะลักเข้าสู่บ่อดินเหนียวที่รออยู่เบื้องล่างเสียงน้ำกระทบพื้นบ่อดังขึ้นเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดเท่าที่ชาวบ้านผาหินตั้งเคยได้ยินมาในรอบหลายเดือน ชาวบ้านต่างส่งเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีพวกเขามองไปยังสายน้ำที่ไหลเข้ามาไม่ขาดสายแล้วหันไปมองสตรีร่างเล็กที่ยืนอยู่บนกำแพงด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปความหวาดกลัวที่เคยมีต่อท่านหัวหน้าคนใหม่กำลังแปรเปลี่ยนเป็นความยำเกรงและความหวังที่สว่างไสว หลานฮวายิ้มออกมาอย่างอ่อนแรงร่างของเธอก็ส่วนเซเล็กน้อยแต่ในใจกลับเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จหมู่บ้านผาหินตั้งมีน้ำแล้วและนี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายใบนี้เท่านั้น